ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล ฅนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านซ้อตำบลโชคชัยอำเภอดงหลวงจังหวัดเชียงรายครับคลิปนี้มาที่เชียงรายครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูรถอีแตนนะฮะที่นี่มีทั้งรถอีแตนมีทั้งรถไถนะหลากหลายราคาวันนี้คลิปนี้ผมจะเน้น รถอีคูแตนครับซึ่งเป็นรถทรงแบบเขาเรียกว่าหน้าตัดนะครับตอนนี้เขาเรียกทรงหน้าตัดมีทั้งหมด 3-4 คันก็มีพร้อมเครื่องอะไรแล้วก็มีโฟวินด้วยคันหนึ่งนะครับแต่ว่าโฟวินอยู่อีกคนละที่เดี๋ยวผมพาชม3คันนี้ก่อนหลังจากนั้นก็จะพาไปชมโฟวินนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรแล้วก็อาจจะถูกอกถูกใจถูกราคาหรือไม่เดี๋ยวไปดูรับชมกันครับ มาดูกันครับทุกคนครับนี่เป็น โอ้คันนี้ สภาพสวยสภาพสวยนะครับ สภาพสวย ดูคันสวยก่อนนี่ก่อน ดูคันสวยก่อนดีกว่านะครับทุกคน GF 115 LM เป็นตัวใหม่ครับ LM สภาพดีเลยล่ะคันนี้ จริงๆก็สตาร์ทกุญแจได้นะครับถ้าเอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับ เนี่ยพอดีไม่มีแบต สภาพดีคันนี้ ตัวนี้ อะไรนะ70,000หรือเปล่าเนาะ 70,000แล้ว65,000นะ สภาพสวยมากเลย เฉพาะตัวเครื่องนี่ก็ น่าจะหลายหมื่นอยู่นะครับ60,000หรือ75,000นี่แหละ ดูกระบะโอ้กระบะสวยครับทุกคน มาดูแหนบสิแหนบ2ชั้น ยังไม่ได้ทำสีนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำสี แหนบ2ชั้น ยาง ยางสวยยางใหม่ แต่ยางหน้านี่จอดตั้งแต่จอดนานแล้วรั่วไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมยางเติมลมได้ ระบบไฟก็ดี5เกียร์นะครับคันนี้ รถ5เกียร์ อันนี้ไม่เป็นไร นี่สภาพสวยครับทุกคน อยู่ข้างหลัง โอ้ เดี๋ยว อันนี้สวยมากครับ สวยมากครับ 65,000 หรือ 70,000 ประมาณนี้แหละนะ ไม่เป็นอู่เดียวกันนะครับ มาดูคันนี้นะครับ คันนี้ก็ช่วงล่างทำสีนะครับ เป็นแหนบสองชั้นเหมือนกัน ห้าเกียร์เหมือนกันนะครับ คันนี้ 45,000 ครับทุกคน คันนี้ 45,000 เป็นเครื่องยนต์เป็น ET ฮะ เป็น ET นะ ดู ET 115 หรือเปล่า ดูก่อนนะ ดู serial ก่อน ET 115 นะครับเนี่ย ET คูโบต้า ET 115 คันนี้ 45,000 คันนี้ 40,000 คันนี้ 40,000 ไม่ได้ทำสีนะ แต่ทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ ห้าเกียร์เหมือนกัน อันนี้สตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทมือ ไม่มีสตาร์ทกุญแจไม่ได้นะครับ คันนี้ก็จะสภาพตามสภาพนะครับ เก่านิดนึง สามคันครับทุกคน อยากได้คันไหนก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ นี่คือบ้านซ้อนะครับ บ้านซ้อ ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงรายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ